So I finally let go. Took time to get to notice the heart beating in my chest, and now.
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูนำโจทย์มาฝากนะคะ เป็นโจทย์คณิตวันละข้อนะคะ เป็นเรื่องเซตม.4 ซึ่งวันนี้โจทย์ที่ครูนำมาฝากเป็นโจทย์ปัญหาเซต ซึ่งอยู่ในข้อสอบ PAT 1นะคะ ปีเป็นของเดือนมีนาคมปี 2559 นะคะ เป็นข้อที่ 2 นะคะข้อสอบ PAT 1เนี่ยเป็นข้อสอบวัดความถนัดทางคณิตศาสตร์ และเป็นโจทย์เลขที่ยากที่สุดในบรรดาการสอบทั้งหลายของนักเรียนนะคะ เพราะมันจะยากกว่าข้อสอบโอเน็ตแล้วก็ยากกว่า 7 วิชาสามัญนั่นเองนะคะ ดังนั้นใครที่ได้คะแนน PAT 1เยอะๆเนี่ย ก็เรียกได้เลยว่าเป็นคนที่เก่งคณิตศาสตร์นะคะ มาเรามาดูกันนะคะว่าโจทย์วันนี้ที่ครูมาฝากจะยากขนาดไหนนะคะมาดูนะคะ เขาบอกว่าในการสำรวจนักเรียนห้องหนึ่งเกี่ยวกับความชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาภาษาไทยนะคะ พบว่านักเรียนห้องนี้เนี่ยชอบเรียนวิชาดังกล่าวเนี่ยอย่างน้อยอยู่1วิชานะคะ ซึ่งถ้าชอบเรียนวิชาอย่างน้อย1วิชาก็แปลว่าไม่มีคนไม่ชอบวิชาทั้ง3วิชานี้เลยถูกไหมคะ ดังนั้นข้างนอกตรงเนี้ยก็จะไม่มีคนชอบเลยก็ไม่มีคนอยู่เลยก็คือมี0คนนั่นเองนะคะ ก็คือไม่มีคนชอบเลย ต่อไปบอกว่ามี 24 คนที่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าครูกำหนดให้ NB NA นะคะ ให้เซต A เนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้น NA ก็จะเท่ากับ 24 นั่นเองนะคะ ต่อไปประโยคถัดไปบอกว่ามี 22 คนชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ครูให้เซต B แทน ดังนั้น NB ของครูก็เท่ากับ 22 นะคะ มี 21 คนชอบเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ครูให้เป็นเซต C ดังนั้น NC ก็เท่ากับ 21 และประโยคถัดไปบอกว่ามี 21 คนชอบเรียนเพียงวิชาเดียวนะคะ ชอบเรียนเพียงวิชาเดียวก็คือชอบเรียนคณิตศาสตร์อย่างเดียว ภาษาอังกฤษอย่างเดียว แล้วก็ภาษาไทยอย่างเดียวนั่นเอง รวมกัน 3 ส่วนนี้จะเป็น 21 แต่เรายังไม่สามารถเติมได้นะคะ และข้อความถัดไปบอกว่ามี 4 คนชอบเรียนทั้ง 3 วิชา ก็หมายความว่าอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ ที่ชอบเรียนทั้ง 3 วิชานะคะ ก็คือ NA intersect B intersect C นั่นเองนะคะ เป็น 4 คน และคำถามนะคะ เขาถามว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ หรือวิชาภาษาไทยแต่ไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ แล้วเขาก็มีช้อยให้เราเลือกนะคะ ซึ่งถ้าชอบเรียนภาษาอังกฤษก็คือวงกลม B ใช่ไหมคะ หรือชอบเรียนภาษาไทยก็คือวงกลม C แต่ไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ก็คือวงกลม A เนี่ยเราไม่เอา ก็จะเป็น 3 ส่วนนี้นะคะ ตามที่เมาส์ครูชี้นะคะ เรามาดูที่บอกว่ามี 21 คนชอบเรียนเพียงวิชาเดียว เนื่องจากว่าตอนนี้เราไม่สามารถเติมตัวเลขไหนลงไปได้นะคะ ตรงนี้เขาไม่ได้บอกมาเนาะ ตรงกลางที่เป็น2ส่วนทับกันเนี่ยไม่ได้บอกมาเลย ดังนั้นครูก็จะสมมุติ จำนวนสมาชิกลงไปนะคะ สมมุติว่าครูให้ A แทนจำนวนคนที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์อย่างเดียวนะคะ B แทนคนที่ชอบเรียน เรียน ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ C แทนคนที่ชอบเรียนภาษาไทยอย่างเดียว ดังนั้น จำนวน A บวก B บวก C ก็จะเท่ากับ 21 คนนั่นเองนะคะ จากประโยคที่บอกว่ามี 21 คนชอบเรียนเพียงวิชาเดียว ถูกต้องไหมคะ และนะคะ เราก็ไม่ทราบอีกว่า ส่วนตรงเนี้ยนะคะ ตรงกลางที่ชอบ2อย่างเนี่ย เป็นเท่าไหร่ ครูก็เลยกำหนดนะคะ เมื่อกี้เราได้สมการให้เป็นสมการที่1นะคะ จากนั้นครูก็กำหนดตัวแปรนะคะจำนวนสมาชิกแทน คนที่ชอบเรียนทั้งคณิตศาสตร์ และ ภาษาอังกฤษแต่ไม่ชอบภาษาไทยนะคะ มี e คน คนที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทยแต่ไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์นะคะ และนะคะมี f คนนะคะ ใช้คำว่าและเนาะ และคนที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์และ ภาษาไทยแต่ไม่ชอบเรียน อังกฤษนะคะ มี G คน เราก็สมมุติจำนวนสมาชิกแบบนี้นะคะ เพราะเหตุผลเราไม่สามารถ เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยเติมได้หมดถูกไหมคะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นตัวแปรนะคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดคือจำนวนสมาชิกของเซต A นะคะ ทั้งหมดเนี่ยรวมกันเป็น 24 จากโจทย์นะคะ ดังนั้น มีส่วนนี้ที่เราทราบ 4 แสดงว่า 3 ส่วนนี้รวมกันจะต้องได้ 20 ถูกไหมคะ A บวก E บวก G เนี่ย มารวมกับ 4 มันต้องได้ 24 ดังนั้น 3 ส่วนนี้รวมกันต้องได้ 20 ดังนั้นครูก็เลยได้ว่า A บวก E บวก G เท่ากับ 20 เป็นสมการที่ 2 นะคะ ต่อไปเรามาดูวงกลม B นะคะ วงกลม B ทั้งหมด รวมกันได้ 22 นะคะ ตรงนี้เราทราบแล้วแสดงว่า 3 ส่วนนี้รวมกันจะต้องได้ 18 ถูกไหมคะ เพราะ 18 บวก 4 จะได้ 22 พอดีนะคะ ให้เป็นสมการที่ 3 ค่ะ และวงกลม C นะคะ ทั้งหมดรวมกันเป็น 21 แสดงว่า 3 ส่วนนี้รวมกับ 4 จะต้องได้ 21 ดังนั้นครูก็ได้ว่า C บวก F บวก G จะเท่ากับ 17 เพราะ 17 บวกกับ 4 จะได้ 21 พอดีนั่นเองนะคะ และจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เราทราบว่า A บวก B บวก C เป็น 21 เนี่ย ถ้าเราใช้การสังเกตสมการที่ 2 3 4 จะเห็นว่ามีตัวแปร A B C ถูกไหมคะ และเราทราบว่า A บวก B บวก C เท่ากับ 21 ดังนั้นครูก็เลยเอาสมการ 3 สมการนี้มารวมกันนะคะ เพื่อให้ได้ A บวก B บวก C เราจะได้แทนค่าลงไปได้นะคะ ดังนั้นครูจะแทนค่าเลยเนาะ เอาสมการที่ 2 3 4 บวกกันก็จะได้ A บวก B บวก C ซึ่งมันได้ 21 ครูแทนค่าเลยนะคะ เป็น 21 ต่อไป E บวก E บวก F บวก F บวก G บวก G E บวก E ก็ได้ 2E ใช่ไหมคะ F บวก F ก็ได้ 2F และ G บวก G ก็ได้ 2G และเอาตัวเลขข้างหลังมาบวกกัน 20 บวก 18 บวก 17 ก็จะได้ 55 นะคะ จากนั้นย้าย 21 ไปลบก็จะได้ 2e บวก 2f บวก 2g เท่ากับ 34 และจะเห็นว่า 2 สามารถดึงออกได้ใช่ไหมคะ ครูก็ดึง 2 ก็จะได้ 2 คูณกับ e บวก f บวก g ดังนั้น e บวก f บวก g ก็จะเท่ากับ 17 นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้ e f g มาแล้วนะคะ และสังเกตนะคะ โจทย์ถามว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ หรือวิชาภาษาไทย แต่ไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ถ้าเราดูจากแผนภาพก็คือส่วนนี้ใช่ไหมคะ ก็คือส่วน b บวก f บวก c ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูสมการนะคะ สังเกตสมการที่ 3 กับ 4 นะคะ ถ้าครูเอาสมการที่ 3 กับ 4 มาบวกกันนะคะ และครูจัดกลุ่มนะคะ ครูจะได้ว่า b บวก f บวก c แล้วบวกกับ e บวก f บวก g จะเท่ากับ 18 บวก 17 ได้ 35 ทำไมครูต้องจัดกลุ่มแบบนี้ เหตุผลเพราะว่าเราทราบว่า e บวก f บวก g ข้างบนเนี่ยได้ 17 ใช่ไหมคะ ครูก็สามารถแทนค่าตรงนี้เป็น 17 ได้ ดังนั้นครูก็สามารถหา b บวก f บวก c ได้เลย ซึ่งมีค่าเท่ากับ 18 นั่นเอง ดังนั้นเราได้ว่า b บวก f บวก c จะเท่ากับ 18 และสิ่งที่โจทย์ถามจำนวนนักเรียนที่ชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทยแต่ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ ก็คือส่วนที่เป็น b บวก f บวก c ซึ่งมีค่าเท่ากับ 18 นั่นเองนะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 3 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมคะนักเรียน?